โอเคทุกคนผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ อุตส่าห์ป่วยแล้ว มาพากย์ให้อยู่ดี ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ
โอ้ยโอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันด้วยอ่า อ่าช่วยด้วยอ่าโอ้ยอยากอ่า
อะไรกันเนี่ย บาย อย่า ฮะอะไรนะ
อะไรกันวะเนี่ย
เอาโยนอ่ะ อะไรกันวะเนี่ย ไม่ได้ผลลัก เฮ้ยอย่า ลาก่อน อะไรกันเนี่ย ต้องตามไปดูหน่อยแล้วนี่
ค่อยยังชั่วหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโดนฉันพี่